สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะหญิงกัญญาตันกินค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน P and G Mega Bonus สองพันสิบสาม ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแคมเปญพิเศษนะคะที่ทาง Procter and Gamble Trading ประเทศไทยจำกัดนะคะหรือว่า P and G ที่เรารู้จักและก็คุ้นเคยกันดีนะคะ ได้จับมือกับกรุงเทพมาร์เก็ตค่ะ และ Home Fresh Mart ของ The Mall ทุกสาขาเลยนะคะนำเอาสินค้าคุณภาพในเครือมากมายเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ร่วมช้อปปิ้งกันนะคะ บริเวณรอบๆงานจะมีสินค้าเยอะมาก เลือกไม่ถูก ราคาถูกไม่พอนะคะ แถมวันนี้เนี่ยยังมีสิทธิ์ได้รับคูปองชิงโชคแบบพิเศษด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pantene Head and Shoulder Rejoice Herbal Essence Vidal Sassoon นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าอย่าง Olay ซึ่งก็เอาใจหญิงสาวนะคะรวมถึงคุณแม่บ้านด้วยนะ อย่างคุณแม่บ้านเนี่ยนะคะก็มีทั้ง Downy Ampipur Oral B Safeguard และก็ Whisper ด้วย ส่วนคุณสุภาพบุรุษนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเราก็มีผลิตภัณฑ์จาก Gillette นะคะมาเอาใจหนุ่มๆที่ไปช้อปปิ้งกันด้วยค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะอย่างที่หญิงบอกไปลุ้นรับโชคสองต่อนะคะ ต่อแรกนั่นก็คือซื้อครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปกติเนี่ยในงานจะให้คูปองเพียงแค่หนึ่งใบ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมอบไปเลย สอง ใบนะคะ เพื่อชิงโชคลุ้นของรางวัลมูลค่ากว่า สามแสนห้าพันหกร้อย บาท ทั้ง home theater iPad mini นะคะ แล้วก็บัตรกำนัลสำหรับการช้อปปิ้งด้วย อันนี้คือต่อแรกนะคะ ต่อที่สองค่ะอ๋อยังสามารถได้รับสินค้าทดลองในงานด้วยนะคะ ส่วนต่อที่สองครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะรับคูปองชิงโชค สอง ใบ เอาไว้ชิงทองคำหนักนะคะ เออเราไม่บอก ต้องบอกก่อนนะว่าแจกทุกวัน ทองคำนะคะ วันละหนึ่งรางวัลค่ะ รวมถึงเออกระจกนะคะกับหวีเป็นชุดกันเลยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเดี๋ยวบนเวทีนี้เราจะทำการจับรางวัลด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เดินไปช้อปปิ้งไปซื้อกันก่อนยังทันนะคะ แล้วก็รีบส่งคูปองมา นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเรายังมีสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายในราคาพิเศษสุดๆ เพียงชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้น เพราะว่าเราจะนำไปช่วยเหลือนะคะ โครงการรักเรียนเรียนอย่างสุขของมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะคะบริเวณโต๊ะข้างๆนี้เลยนะคะ ตรงจุดประชาสัมพันธ์แล้วกันค่ะ และแค่นี้ยังไม่พอนะคะ งานของเราวันนี้ไล่ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาวันนี้มีศิลปินสองท่านมานะคะ มินิคอนเสิร์ตนี่คุณต้อนธงธงชัย กับคุณรุจสุภรุตนะคะ สวัสดีค่ะ สองคนพร้อมอยู่แล้วแฟนคลับรอกันเยอะมากเลย เข้าแถวกันเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ใช่มีแค่สองหนุ่มนี้ วันนี้ยังจะได้เจอกับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ และก็ยังมีน้องรถเมย์คนึงนิดด้วย แต่ถ้าให้ไล่เรียงไปนะจ๊ะ วันพุธค่ะ พรุ่งนี้ก็จะพบกับน้องยาย่า มินิคอนเสิร์ตจากแก้มและโดมนะคะ เดอะสตาร์ วันพฤหัสค่ะก็จะเจอหนุ่มหล่ออย่างคุณมาสมาร์ท นะคะกฤษดาแล้วก็เจอน้องรุจอีกครั้งหนึ่งนะคะกับน้องเซนปริญญาณวันศุกร์ค่ะเจอกับน้องเต้ยจรินพรและมินิคอนเสิร์ตจากตูมตามยุทธนากับเก่งวายโยนะคะยังไม่หมดวันเสาร์ค่ะคุณนัทมีเรียและมินิคอนเสิร์ตจากคุณแอมภูริบูลกฤษและก็น้องฮั่นอิสริยะนะคะวันอาทิตย์เจอกับพี่อ้อมพิยดาและมินิคอนเสิร์ตจากแหนมรณเดชและลูกวาพิจิกาเหมือนจะหมดแค่วันอาทิตย์ใช่ไหมยังไหนๆก็ไหนๆนะคะเราจัดกันเต็มเลยวันจันทร์ต่อด้วยคุณโอปอลปานิสลานะคะและมินิคอนเสิร์ตจากน้องจีมอรุณพงศ์กับอ้นเดอะสตาร์เก้าสดสดร้อนร้อนๆเลยรวมถึงนะคะวันอังคารน้องคิมเบอรี่และมินิคอนเสิร์ตจากเบลสุพลรวมถึงโบนี่โบลิ่งมานิดาด้วยและวันพุธที่ ยี่สิบหก ปิดท้ายกันกับน้องจักจันนะคะอคัมซิริรวมถึงมินิคอนเสิร์ตจากแคนอติรุธและเฟรมสุภักชยานะคะเรียกว่าเอาใจลูกค้า Terminal ยี่สิบเอ็ดอย่างนี้เลยละค่ะดังนั้นนะคะช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญคุณประทีปใจมั่นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริหารสินค้า Grocery สองบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะขึ้นร่วมกล่าวแสดงความยินดีกับแคมเปญยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ P&G Mega Bonus สองพันสิบสาม เรียนเชิญค่ะ